เราจะมีหมูทอดอยู่สองชนิดนะคะ เป็นหมู original หมู original เนี่ยจะเป็นหมูนุ่มไร้มันรสชาติเข้มข้น ส่วนหมูสามชั้นเนี่ยของเราก็จะเป็น รสชาติเดียวกับหมูนุ่มเอ่อหมู original ค่ะ แต่ว่าจะมีความมันเพิ่มขึ้นมา มันชุ่มฉ่ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ปั๊ม Caltex สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้จะมาถ่ายร้านเจอรี่พ็อกกี้ค่ะ
เดี๋ยวเรา
เข้าไปดูกันเลยนะคะ วันนี้โมจะมากินเมนูดังจาก TikTok ค่ะทุกคน ข้าวขยำหมูค่ะ เป็นร้านลับๆใน TikTok เจ้าแรกแบบ original เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ร้านจอลลี่พอของเราจะมีหมูทอดอยู่สองชนิดนะคะ เป็นหมู original หมู original เนี่ยจะเป็นหมูนุ่มไร้มัน ทอดเอ่อแบบสูตรของเรารสชาติเข้มข้น ส่วนหมูสามชั้นเนี่ยของเราก็จะเป็น รสชาติเดียวกับหมูนุ่มเอ่อหมู original ค่ะ แต่ว่าจะมี